สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมังกร 1-15 พฤษภาคม 2566 นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวมังกรค่ะ ความรักของท่านนะคะจะเป็นยังไงบ้าง อาจจะไม่ตรงกับบางท่านก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ชาวมังกรจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ครอบครัวชาวมังกรจะไม่ได้ทายแตกแยกนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวมังกรอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ ในลักษณะ เยี่ยมญาติ หรือพบปะญาตินะคะ หรือมีการเดินทางนะคะ ในลักษณะที่ว่า อย่างบางท่าน ต้องไกลบ้านนะคะ หรือบางท่านอยู่ไกลบ้านก็อาจจะมีการกลับบ้านได้อะไรประมาณแบบนั้นนะคะ ในช่วง 15 วันนี้นะคะ ชาวมังกรในเรื่องของ งานและเงินจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับท่านนะคะ จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับท่านเลยค่ะ ในตำแหน่งงานในตำแหน่งเงินนะคะ ในตำแหน่งบ้านที่ทางที่อยู่อาศัยก็บ่งบอกได้ว่าปัญหาอะไรต่างๆนานา ที่ก่อนหน้านี้ผิดพลาดไป นะคะ ก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรบ้างนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็อาจจะหมายถึงว่าปัญหาเหล่านั้นมันเริ่มเบาบางลง มันเริ่มคลี่คลายลงนะคะ มันเริ่มมองเห็นโอกาสอะไรที่ว่ามันดีขึ้นดีขึ้นนะคะ เกี่ยวข้องกับภายในบ้านของท่าน นะคะ ส่วนในเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะคะ ก็ เรียกว่า ของชาวมังกรเองก็น่าจะแข็งแรงดีนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าจะมีปัญหาอะไรก็น่าจะเป็นเรื่องของญาติผู้ใหญ่นะคะ ตรงนี้เรื่องของญาติผู้ใหญ่ค่ะนะคะ เป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ส่วนในเรื่องของงานก็ยังเหนื่อยเหมือนเดิมนะคะ แต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้งานของคุณจะเดินหน้า งานของคุณจะคืบหน้า นะคะ งานของคุณจะส่งผลดีในเรื่องของการเงินนะคะ และมีหนำซ้ำใครที่ตกงานใครที่ออกงานหรือใครที่ว่างงานก็จะมีงานนะคะ ตรงนี้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าเป็นการตัดสินใจของท่านที่ท่านจะ เตรียมการนะคะ เตรียมการเตรียมลงทุน นะคะ เพิ่มได้นะคะสำหรับคนที่ทำอาชีพส่วนตัวนะคะ ใครที่รู้สึกว่าเบื่อเซ็ง นะคะ อารมณ์ช่วงนี้ก็ให้เรามาระวังแค่ว่าอารมณ์เบื่อๆอารมณ์เซ็งๆนะคะอารมณ์แบบว่าอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ดาวย้ายใหม่ๆด้วยแต่ชาวมังกรก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะเชื่อว่าคุณจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแหละภายในครอบครัวของท่านนะคะสิ่งที่ท่านรอสิ่งที่ท่านหวังนั่นแหละนะคะมันจะถึงเรามองว่ามันก็น่าจะถึงเวลาละที่ โอกาสอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโอกาสใหม่ๆโอกาสอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโอกาสการสร้างเงินสร้างรายได้เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกับท่านนะคะ ส่วนใน ลักษณะของ คนที่มีประเด็นนะคะ โชคลาภมีไหมชาวมังกร คนที่มีประเด็นค่ะ นะคนที่มีประเด็นเขาฟ้องมาว่าความสัมพันธ์ช่วงนี้นะคะคุณอาจจะรู้สึกเบื่อเซ็ง หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมความสัมพันธ์ มันไม่ดีขึ้นเลยนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่า บางครั้งบางคราวเชื่อว่าคุณวิตกกังวลน่ะคุณไประแคะระคายบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วคุณก็ อาจจะหมายถึงช่วงนี้ ช่วงส่องเขาเยอะนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะคะเรามองว่าชาวมังกรคุณก็ส่องเขาเยอะนิดนึง นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณวิตกกังวลว่า ทำไมความสัมพันธ์ช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยโอเคอยู่แล้วแล้วเขาก็เปลี่ยนแปลงไปอีกนะคะนี่ก็คือคนที่มีประเด็นส่วนใครที่ห่างเหิน นะคะช่วงนี้ อยากจะบอกว่า เรียกว่ายังไงดีล่ะ การห่างเหินเนี่ยมันก็เป็นช่วงที่จังหวะไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วด้วยนะคะคนที่ห่างเหินนะคะดาวศุกร์อะ ครึ่งเดือนนี้อยู่ในตำแหน่งอริดาวความรักอยู่ในตำแหน่งอรินะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะคะส่วนใครที่ห่างเลยจริงๆระวังปัญหานะคะ ปัญหาการแตกแยกอาจจะเป็นเพราะสาเหตุหนึ่ง เรื่องของการหึงหวงสองเรื่องของความรักที่ มีปัญหามาสักพักแล้วก็ต้องระวังการตัดสินใจนะคะระวังการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาก็ตามการตัดสินใจเรามองว่าถ้าฝั่งคุณคุณจะรู้สึกว่าถ้าความรักมันไม่ดี ทำไมเรามัวแต่จมอยู่กับอารมณ์แบบนี้ทำไมเราไม่เลือกล่ะเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ล่ะทำไมเราไม่เลือกตัดสินใจว่าเอาปล่อยไปก่อนนะถ้าความรักมันไม่ดีเนี่ยนะคะเราเลือกเริ่มต้นใหม่เราเลือกลุยงานเราเลือกทำมาหากินของเราดีกว่าไหมนั่นก็คือคนที่ความรักไม่ดีที่ว่าจบมาแล้วนะคะ บางท่านนะคะ เครียดคิดมาก ซึมเศร้าน้อยใจว่าทำไมเราเจอความรักแบบนี้ทำไมเราต้องเจอการผิดหวังแบบนี้ทำไมสาเหตุที่ว่าบางครั้งบางคราว บางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไร นะคะบางคนนะคะคุยกันอยู่ดีๆอ้าวเหตุการณ์เกิดขึ้นแค่ไม่เข้าใจกันเล็กไม่เข้าใจกันเนี่ยแค่วันเดียวอ่ะจบละอะไรประมาณแบบนั้นนะคะเราก็มองว่าบางคนที่สำหรับคนที่ ความรักห่างเหินเนี่ยช่วงนี้คุณกำลังตัดสินใจเลือกที่จะ เลือกมองสิ่งใหม่ๆเลือกมองสิ่งดีๆเลือกมองโอกาสดีๆให้กับตัวเองนะคะนี่ก็คือคนที่มีประเด็น ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวพอรู้สึกว่า ถ้าดาวศุกร์ย้ายในกลางเดือนพฤษภานี้ เชื่อว่าชาวมังกรอาจจะมีดีๆในเรื่องของความรักนะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ มีข้อพิพาทกันอยู่ที่ยังไม่เกิดเหตุการณ์ที่ว่าต้องห่างเหินก็อาจจะมีการมาคุยมาเคลียร์กันได้นะคะตรงนี้ทีนี้ค่ะมาดูกันนะคะ ฝั่งเขานะคะ โอ้พระเจ้าช่วย เราก็เชื่อว่า หลายๆท่านความรักน่าจะจบแล้วจริงๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ดาวเสาร์ก็เล็งทับตัวเองด้วยล่ะดาวเสาร์เพิ่งย้ายไปเดือนมีนาเองนะคะ เราก็มองว่าตัวเขาเองมีความมุ่งมั่นนะคะ ที่จะรู้สึกว่าในเมื่อเรากับเขาไม่เขากับคุณไม่เข้ากันนะคะหรือเข้ากันไม่ได้หรือมีความแตกต่างและในความสัมพันธ์เนี่ย มันน่าจะมีการยื้อกันมาระดับหนึ่งแล้วนะคะยื้อกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะมันไม่ได้ดีขึ้นพอไม่ดีขึ้นเราก็มองเห็นว่าตัวเขาเองนี่แหละ จะตัดสินใจแล้วล่ะนะคะเขาก็มีเป้าหมายชีวิตของเขาค่ะนะคะคนที่ห่างเหินนะคะก็ใครที่กำลังห่างก็ต้องระวังการตัดสินใจของเขาเพราะว่าการตัดสินใจของเขาครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคุณนั่นแหละก็คือการจบเพราะเขารู้สึกว่าเขาต้องการเป็นตัวของตัวเองเขาต้องการเป็นอิสระเขาต้องการไปทำอะไรในชีวิตของเขาที่เขาอยากจะทำนะคะมองว่าเป็นแบบนั้นซะมากกว่านะคะชาวมังกร โดยที่อยากจะบอกว่าเหมือนกับคนอารมณ์ไม่ใช่เบื่อหน่ายนะคะอารมณ์มันเหมือนกับว่า มันพอละความรักที่ยื้อกันมานะคะมันพอละมันถอยละนะคะมันไม่สู้ละนะคะตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจค่อนข้างจะ แรงสักนิดนึงนะคะส่วนใครที่จบแล้ว ตัวเขาเองก็รับทราบแล้วตัวเขาเองจะรู้สึกว่าเอ๊ะการที่เป็นอิสระกับตัวเองเนี่ยการเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ยเขาก็น่าจะมีโอกาสได้ไปทำอะไรในส่วนตัวนะคะทำอะไรที่ตัวเองต้องการนะคะ ไม่ว่าการกระทำตรงนั้นจะเป็นการกระทำในเรื่องของความรักหรือเรื่องของ การดำรงชีวิตกับหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่นะคะมองว่าเขาก็เลือกเป็นแบบนี้นะคะเอาง่ายๆก็คือเลือกที่ต้องการอิสระกับตัวเองหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขากับคุณเป็นคนไกลกันก็ได้ยิ่งเป็นคนไกลกันยิ่งแล้วใหญ่เลยการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ย่อมเกิดขึ้นเพราะสาเหตุ1การไกล2สาเหตุการเป็นตัวของตัวเองอีกนะคะเขาก็ต้องการแบบว่า ไม่อยากอยู่ภายใต้แรงกดดันหรือไม่อยากอยู่ในปัญหาความรักที่ ตัวเขาเอง ไม่มีสิทธิ์จะทำอะไรได้นะคะมองว่าเป็นแบบนั้น และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ปัญหาพอมันเพิ่มพูนขึ้นพอมันสะสมมากขึ้น มันอาจจะเป็นการเลยการเคลียร์กันละมันมากเกินไปละมากเกินที่ว่าเขาจะเคลียร์อะไรกับคุณได้ให้ดีเหมือนเดิมละนะคะถึงเวลา เรามองว่าระหว่างคุณกับเขามันน่าจะมีการจบกันนะคะมีการเลิกลาบางคู่ อยู่ดีๆก็เลิกลาเฉยเลยก็มีนะคะบางคู่มันเหมือนกับว่าคนที่ว่าพอน่ะมันรู้สึกว่ามันพอมันไม่ไปต่อเงี้ย มันอยู่ดีๆมันพังอะนะคะอยู่ดีๆมันพัง <coughs> มาดูความในใจของชาวมังกรกันนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้ครอบคลุมไปซะทุกท่านก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ ตำแหน่งความรักก็อาจจะสลับตำแหน่งกันได้นะ โอ้มังกร คุณรู้สึกว่าคุณรอปลดปล่อยตัวเองไหม รอปลดปล่อยความทุกข์ของตัวเองหรือเปล่า นะคะเรามองว่าคุณรอปลดปล่อยความทุกข์ของตัวเอง หรือคุณรู้สึกว่าคุณต้องจำยอมแล้วล่ะในเมื่อเขานิ่งเงียบหายไปขนาดนี้ หรือปัญหาตรงนี้มันแก้ไขอะไรไม่ได้เลยเขาเป็นฝ่ายหนีปัญหาไปคุณก็ต้องจำยอมนะคะจำยอมหมายถึงการปล่อยเขานะคะ และก็ตัวเองก็ รอจังหวะเวลาตัวเองเท่านั้นเองที่ตัวเองจะต้องดีขึ้นที่ตัวเองจะต้องหายทุกข์นะคะมันเหมือนกับคนรอการปลดปล่อยนะคะตรงนี้ ส่วน บางครั้งบางคราวนะคะ การที่คุณปลดปล่อยยากหรือการที่คุณลืมยากเนี่ย อาจจะเป็นเพราะสาเหตุคุณ คิดว่าเขาอะเป็นคนที่มีค่าสำหรับคุณมีค่าในชีวิตคุณนะคะแต่ความรักครั้งนี้คุณรู้แล้วนะคะเรามองว่าคุณก็รู้แล้วว่ามันไม่เหลืออะไรแล้วมันเป็นการจบนะคะการจบตรงนี้มันก็คือประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตแหละนะคะที่เราเจอความรักไม่ค่อยดีมากนะคะความรักที่มันมีเรื่องราวปกปิดปิดบังได้นะคะหรือความรักที่คุณเป็นแค่เงาของใครบางคนที่ถ้าเขามีตัวจริงนะคะอันนี้ก็เป็นแบบนี้สิ่งเดียวที่สามารถทำได้ก็คือการรอปลดปล่อยตัวเองค่ะคือการพยายามลืมนะคะคือการกลับมารักตัวเองแต่ถ้าณปัจจุบันนี้ถ้าคุณยังมัวแต่เสียดายหรือยังมัวรักยังมัวหวง การปลดปล่อยตรงนี้กว่าจะหลุดพ้นได้มันก็ค่อนข้าง ต้องกินเวลาสักหน่อยหนึ่งนะคะนี่คือความในใจของคุณที่คุณรู้สึกว่าอ่ะ ฉันไม่รู้จะทำยังไงอ่ะฉันปล่อยแล้วจริงจริงคุณปล่อยแล้วจริงนะคะคุณจำยอมจริงคุณรู้แล้วล่ะว่าความรักตรงนี้มันไม่มีอนาคตนะคะแต่ใจของคุณมันยังไปนึกถึงนั่นแหละค่ะคือประเด็นตรงนี้นะคะ มาดูเขาคนนั้นของคุณค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้โห ทางเลือกใหม่ค่ะ เขาคาดหวังว่าทางเลือกใหม่ของเขาจะมีอนาคตที่ไกลกว่า นะคะ เขาหวังแบบนี้นะคะความในใจของเขาต้องไกลกว่าต้องไกลกว่าเพราะระหว่างคุณเนี่ยมันมืดแปดด้านละมันเป็นทางตันละมันไม่มีอะไรดีขึ้นละนะคะการที่เขาเลือกจบกับคุณไปเขาคาดหวังตรงนี้เท่านั้นเองนะคะความในใจของเขา และเขาก็คาดหวังอะไรล่ะ ถ้าเขามีความรักครั้งใหม่หรือเขามีคนอื่นเขาก็คาดหวังความรักของเขาดีขึ้น นะคะมีความสุขแฮปปี้มากกว่านะคะโดยที่ 1. ปัญหาต้องไม่มี 2. เรื่องราวการที่เข้าหากันได้มันต้องมีมากกว่าเพราะว่าระหว่างเขากับคุณเนี่ยเราก็มองว่ามันเป็นอะไรที่ มันยังเข้ากันไม่ได้ซะทีเดียวแล้วมันยื้อกันมาแล้วอะนะคะ โอเคค่ะการเลือกเทคุณไปตรงนี้เป็นการทิ้งปัญหาเป็นการหนีปัญหาเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายเลยเขาไม่เคลียร์กับคุณนะคะเขาคาดหวังอย่างเดียวว่าความรักของเขาที่เขาเป็นอยู่หรืออนาคตถ้าเขายังมีถ้าเขายังไม่มีหมายถึงอนาคตที่เขามีเนี่ยมันจะต้องดีกว่าเก่าดีกว่าเดิมนะคะเข้ากันได้ดีมีความสุขมากกว่าเดิมนะคะนี่คือความในใจของเขา มาดูแนวโน้มของชาวมังกรกันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง15วันนี้นะคะตัวตนของท่านค่ะท่านจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ท่านอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ท่านอยากจะมีโอกาสอะไรใหม่ๆท่านอยากจะมีอารมณ์ความรู้สึกที่จะสบายใจพอใจนะคะพอใจที่เป็นอยู่นะคะ อารมณ์ของท่านเนี่ยเราก็มองว่าถ้าใครที่เลือกปล่อยวางได้แล้วนะคะยอมรับความจริงได้แล้วหันหน้ามาเผชิญความจริงหันหน้ามาเผชิญกับเหตุการณ์ปัจจุบันว่าโอเคเขาสร้างปัญหาทิ้งไว้ให้คุณเนี่ย นั่นแหละค่ะมันคือทางรอดของท่านมันคือทางออกของท่านที่ท่านจะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่มีโอกาสได้มีความสุขนะคะและมีโอกาสที่ว่า เรียกว่า พอใจในชีวิตความเป็นอยู่พอใจในการกระทำนะคะ เพราะว่าก็มองว่า คุณก็น่าจะรับทราบแหละว่า คุณยื้อกับใจตัวเองค่ะคุณไม่ต้องไปยื้อกับใครคุณยื้อกับใจตัวเองเนี่ย การที่ยื้อกับใจตัวเองไปนึกถึงนึกถึงนึกถึงมันไม่มีประโยชน์อะไรนะคะบางคนที่ยื้อด้วยส่องด้วย รอด้วย ยิ่งไม่มีประโยชน์อะไรเลยยิ่งทำให้ตัวเองกดดันตัวเองที่เป็นทุกข์นะคะเพราะฉะนั้นมีสิ่งเดียวที่เป็นทางรอดคือการตัดสินใจของคุณค่ะนะคะว่าคุณจะพร้อมเผชิญความจริงไหม พร้อมอยู่ได้ไหม พร้อมเติมเต็มกับตัวเองแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเองไหมเพราะโอกาสความสุขของคุณมันรอคุณอยู่วันข้างหน้าโอกาสความสำเร็จในการหมดทุกข์รอคุณอยู่วันข้างหน้านะคะนี่ก็คือชาวมังกร ทีนี้มาดูเขาค่ะ แนวโน้มเขาคนนั้นของคุณนะคะ ไม่เห็นสนใจเลยไม่รับไม่รู้ไม่สนใจด้วยซ้ำไปจริงๆนะคะเขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเวลาเขาตัดสินใจอะไรเขาไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์นะคะ และ มองว่าเขาก็เป็นตัวของตัวเองอย่างมากเลยนะคะแนวโน้มของเขาตัวตนของเขาเขาก็คาดหวังสิ่งที่เขามุ่งหน้า มันคือความสุขและมันคือความสำเร็จ นะโดยที่ไม่เคลียร์อะไรใดๆกับคุณค่ะ ไม่สนใจแม้แต่กระทั่งว่าปัญหาเขากับคุณเนี่ยมันสะสมกันอยู่แล้วยังไม่มีการเคลียร์กันนะคะเขาก็ไม่ได้สนใจ หรือไม่ได้มาชี้แจงแถลงไขหรือว่า มาเคลียร์ชัดเจนว่าไปแล้วนะไม่สนใจค่ะไปดื้อๆค่ะนะคะจบดื้อๆนะคะเพราะเขาคาดหวังกับการกระทำของเขา ว่าการกระทำของเขาอะวันข้างหน้าเขาจะต้องพบความสุขแล้วก็ความสำเร็จด้วย เขาอาจจะกำลังคิดอยากจะไปร่วมสร้างอนาคตนะคะสร้างอนาคตกับอีกหนึ่งคนที่เขาเลือกนะคะตรงนี้ เนี่ยค่ะตอบโจทย์มาแล้วนะคะเขากำลังคาดหวังว่า เขาก็อยากจะสร้างอนาคตกับคนที่ เขาเลือกคิดว่าคนที่เขาเลือกนั้น มันคือโอกาสดีมันคือสิ่งดีๆที่กำลังเกิดขึ้นกับเขาในวันข้างหน้านะคะโดยที่บอกแล้วว่า สนใจคุณไหมไม่สนใจค่ะ นะคะไม่สนใจเลยคนเรากำลังจะไปได้ดีอ่ะเขาไม่มามองหลังหรอกเขาไม่มาเหลียวหลังหรอกนะคะนี่คือตัวเขา บทสรุปแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ นะคะเขาก็ฟ้องมาว่าความรักครั้งนี้นะคะ เขาก็แค่บอกคุณว่ามันอาจจะเป็นช่วงจังหวะวัยหนึ่งในชีวิตที่คุณจะต้อง คุณ ไม่สมหวังในความรัก นะคะแต่เขาก็ฟ้องมาว่านับจากนี้ไปค่ะถ้าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณก็ตามมันคือสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะเพียงแต่เราเลือกต้องเลือกรักอย่างมีสติอย่าเลือกรักเพราะความอยากนะคะเขาฟ้องมาแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าอดีตกับคนนี้ คุณพยายามแล้วพยายามต่อสู้แล้วพยายามอดทนแล้วคุณก็ถือว่า คุณทำดีที่สุดแล้วนะคะเพียงแต่ว่าการทำดีที่สุดนั้นน่ะ เราบังเอิญว่า ครั้งนี้เราแพ้ นะคะ บางคน TKO มาด้วย การแพ้ก็ไม่เป็นไรค่ะ นะคะแค่เรามีสติกับวันข้างหน้าเท่านั้นเองการมีสติกับวันข้างหน้าคุณจะมีความสุขนะคะเพราะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในวันข้างหน้า นะคะแค่ให้คิดว่าเนี่ยแค่ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เรามีประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีมานะคะมันจะช่วยให้คุณเนี่ยหลุดพ้นได้จะช่วยให้คุณเนี่ยมีความสุขได้นะคะ รักด้วยสติด้วยอย่ารักเพราะความอยากอย่างเดียวนะคะ ถ้ารักเพราะความอยากอย่างเดียวแล้วเราดันทุลัง มันก็ เรียกว่ายังไงอ่ะ มันก็ดีในสำหรับคนที่ มีความพยายามละใช้ความพยายามละทำดีที่สุดละนะคะมันก็ดีในส่วนนั้นแต่ในส่วนที่ถ้าความรักมันไม่ดีแล้วยื้อมา ความทุกข์มันก็มาตกที่ตัวเองนะคะ มาดูค่ะว่า คนโสดนะคะ ชาวโสดเดือนนี้ครึ่งเดือนนี้ค่ะ อารมณ์สวิงหน่อยนะคะ อารมณ์แปรปรวนอารมณ์อ่อนไหวหน่อยเนาะ ถ้าใครมีคนคุยแล้วอ่ะรู้สึกว่าการคุยเนี่ยมันมีอุปสรรคหรือเปล่า มันมีปัญหาหรือเปล่านะคะเพราะครึ่งเดือนนี้ดาวความรักของคุณอ่ะยังอยู่ในเรือนอริอยู่เลยนะคะต้องรอครึ่งเดือนหลังความรักถึงจะดีนะคะอ่ะครึ่งเดือนนี้เขาก็ฟ้องมาว่าถ้าสำหรับคนที่มีคนคุย มันก็เป็นไปได้ยากสักหน่อยหนึ่งนะคะที่จะมีการคุยแบบปะติดปะต่อกันน่ะนะคะหรือมันอาจจะมีอุปสรรคในการคุยนะคะหรือมันอาจจะมีปัญหาติดขัดในการคุยนะคะตรงนี้ คือคุยแบบไปไปมามาหายหายหรือตัวอารมณ์ตัวเองก็ได้นะคะอารมณ์ตัวเองก็ยังไม่พร้อมที่แบบว่าอยากจะเปิดใจซะเต็มร้อยนะคะเพราะคุณรู้สึกว่า อารมณ์มันแปลกๆอารมณ์มันเหมือนกับว่า จะเริ่มต้นมันก็ไม่กล้าเริ่มต้นอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะ ส่วนใครยังไม่มีคนคุยค่ะ การที่จะเริ่มต้นมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับใครสักคนหนึ่งมันก็ค่อนข้างจะเป็นอุปสรรคในใจของคุณอยู่นะคะเพราะใจของคุณคุณยังเกิดการระแวงอยู่นะคะใจของคุณคุณจะรู้สึกได้ว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของ อยากจะพักใจนะคะอยากจะ เรียกว่า เติมเต็มกำลังใจตัวเองนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งอารมณ์ของคุณมันยังไม่อยากนะคะตรงนี้สำหรับคนที่ โสดสนิทแล้วก็ยังไม่มีใครเข้ามาคุยเนี่ยอารมณ์แบบจะเป็นแบบนี้ในครึ่งเดือนนี้นะคะส่วน อนาคตอันไกล นี่แหละค่ะถึงได้มองว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ยเรื่องของความรักคุณอาจจะมีข่าวดีนะคะอนาคตอันใกล้คุณอาจจะมีมิตรภาพใหม่ๆมีเพศตรงข้ามนะคะที่เข้ามาหาคุณมาคุยกันกับคุณนะคะ ในลักษณะดีไหมก็ดีค่ะแต่ตรงนี้ต้องบอกไว้นิดนึงว่าชาวมังกร ใจน่ะ ก็อยากจะเราเชื่อว่าใจของคุณก็อยากจะมีใครใหม่นะแต่เพียงแต่อารมณ์ของคุณต่างหากที่ว่ามันยังไม่สมานกับใจคุณน่ะนะคะอารมณ์ของคุณมันยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันยังไม่ได้ร่วมด้วยช่วยกันกับใจคุณนะคะคุณจะรู้สึกว่าที่รักก็ไม่ได้ที่ผ่านมานะคะ ที่เข้ามาก็เหมือนกับว่าใจทำไมมันยังไม่พองโตเต็มร้อยอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็เรียกว่ายังไงดีล่ะมีคนเข้ามาคุยค่ะแต่เรามองว่าเป็นใจคุณนะคะเรามองว่าเป็นใจคุณ ส่วนบางคนรู้สึกได้ว่า พอเวลาไม่มีรักแล้วอยู่ลำพังอยู่คนเดียวแล้วทำไมชีวิตเหมือนคนมีค่าขึ้นน่ะทำไมชีวิตเหมือนกับว่าเอ๊ะทำอะไรก็ดีขึ้นอะไรประมาณแบบนั้นนะคะชาวมังกร แต่มังกรคุณกำลังจะมีคนเข้ามานะคะ เดี๋ยว ขอดูหน่อยว่าจะเป็นอย่างไร โอ้โหพระเจ้า อดีตบางคนเคยคิดว่าคนในอดีตคือคนที่มีค่าเป็นเนื้อคู่คุณแล้วเป็นคนที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรแล้วแต่ความรักตรงนั้นอ่ะมันไม่มีอ่ะมันไม่มีความจริงบนโลกใบนี้แล้วอ่ะมันไม่หลงเหลือ ความเป็นไปได้บนโลกใบนี้นะคะบางคนก็รู้สึกว่า ชีวิตนี้ทำไมฉันไม่มีคู่เลยทำไมกว่าฉันจะ มีใครที่ฉันรักแล้วมัน มีปัญหาความทุกข์เกิดขึ้นนี่แหละค่ะบางคนเป็นอคติตรงนี้นะคะอยากจะให้ลองเปิดใจดูนะคะเขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าถ้าสภาพจิตใจของคุณเป็นอย่างเนี้ยถ้าคุณไม่เปิดใจอ่ะสิ่งดีๆอ่ะจะเข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างไรนะคะคนดีๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างไรชาวมังกรสเปคสูงมาก เลือกเยอะด้วยนะคะแต่เรามองว่าในไม่ช้าไม่นานเอาอย่างนี้ดีกว่าในไม่ช้าไม่นานค่ะ สิ่งใหม่ๆกำลังคนใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวมังกร นะคะคุณอาจจะกำลังจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาหลงเสน่ห์ในตัวคุณมาชอบคุณนะคะอยากจะ คุยด้วย นะคะอยากจะเป็นกัลยาณมิตรด้วยนะคะ ก็น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ก็คือการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะคะชาวมังกรความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็น่าจะรอคุณอยู่ นะคะแต่ก็เชื่อว่า ก็คงไม่ได้เร็วจีใน15วันนี้นะคะเพราะ15วันนี้ดาวความรักยังอยู่อริเลยนะคะก็น่าจะเป็นนู่นละสักพักหนึ่งนะคะต้องให้ดาวความรัก เคลื่อนก่อนนะคะ ทีนี้ค่ะมาดูกันนะคะ รักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามานะคะชาวมังกร เป็นความรักที่ดีด้วย คุณผู้ชายคุณจะได้คุณผู้หญิงที่สไตล์แบบแต่งตัวดูดี รูปร่างงามนะคะดูมีเสน่ห์ดูน่าค้นพบนะคะคุณผู้หญิงจะได้คุณผู้ชายโปรไฟล์ดีมาก นะคะโปรไฟล์อ่ะเป็นคนที่เรียกว่ามี power พอตัวเลยนะคะ มาแล้วค่ะความรักครั้งใหม่ค่ะนะคะจะเกิดขึ้นกับชาวมังกรไหม2 อาทิตย์ข้างหน้าถ้าความหมายแบบนี้ นะคะก็คงก็เรียกว่าไงอ่ะก็ไม่น่าจะ เอาง่ายๆคือไม่น่าจะเร็ววันนี้ก็คือวันข้างหน้านะคะความรักครั้งใหม่และบ่งบอกได้ว่าเป็นคู่เป็นความรักแบบไหนล่ะ โอ้โหความรักที่คุณตั้งใจใฝ่ฝันน่ะ เป็นความรักที่บางคน รถด่วนขบวนสุดท้ายด้วยบางคนรู้สึกว่าชีวิตนี้ฉันผิดหวังมันเยอะนะคะฉันขอแค่กำลังใจเล็กๆน้อยๆของฉันเนี่ยให้เจอความรักดีๆนั่นแหละค่ะคุณก็กำลังจะพบรักแบบนั้นนะคะ ไม่ช้าไม่นานค่ะคิดว่าไม่ช้าไม่นานนะคะชาวมังกรการจบกับอดีตคือการเริ่มต้นใหม่การจบอดีตนะคะปัญหาอะไรที่อยู่ในใจเราต้องปล่อยนะคะรักใหม่มาแล้วค่ะคุณกำลังจะได้พบรักนะคะ การเริ่มต้นใหม่กับความรักที่เป็นคู่ นะคะที่เป็นคู่ด้วยขอแสดงความยินดีด้วยค่ะไม่ได้สายเกินไปเลยค่ะนะคะ จักรวาลเขามาฟ้องแล้วว่าไม่ได้สายเกินไปเลยถ้าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่มีความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนโสดก็เชื่อว่าน่าจะประมาณแบบนี้นะคะใน15วันนี้ โอเคนี่ก็คือเรื่องราวความรักของชาวมังกร ก็ขอให้มังกรสุขสมหวังนะคะ มังกรหลายท่านอดครวญมานะว่า เหนื่อยจังเลยมีปัญหานะคะ2 ปีกว่าก็แน่นอนค่ะ เสาทับลักมีปัญหาอยู่แล้วนะคะเสามาทำการเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตของท่านให้เกิดมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นและสิ่งดีๆในลักษณะแบบเสาเนี่ยคือสิ่งดีๆที่ดีมาก นะคะที่มั่นคงมากนะคะและอย่าลืมนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในตำแหน่งปทุมเกณฑ์ด้วยนะคะเป็นราชาโชคด้วยคุณเนี่ยยังไงก็ต้องติดโผ อยู่แล้วนะคะติดโผในเรื่องของชีวิต รวยรุ่งพุ่งปังนะคะก็ขอให้ชาวมังกรโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ